แล้วก็ยังจะมีวีซ่าตัวอื่นอีกนะคะ ที่พี่ๆเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอมาทำงานในประเทศออสเตรเลียได้ การสปอนเซอร์นะคะจากนายจ้างของประเทศออสเตรเลียนะคะที่เรียกว่า temporary work visa นะคะมีการปรับนะคะเพิ่มแรงงานนะคะจาก หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะคะ ก็ปรับขยายขึ้น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง ALP in Journey ค่ะ แล้วก็ขอทักทายนะคะ พี่ๆจากสปป.ลาวสบายดี รวมถึงพี่ๆคนไทยนะทำงานอยู่ณต่างประเทศทั่วโลกเลยค่ะ วันนี้นะคะ เช่นเคยจูนก็ได้นำนะคะ ข่าวสารการอัปเดตนะคะจากรัฐบาลออสเตรเลียนะคะ ที่เกี่ยวกับการปรับเพิ่มอัตรานะคะ แรงงานเพื่อที่จะมาทำงานในประเทศออสเตรเลีย ทั้งในรูปแบบนะคะที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาในแบบถาวรนะคะที่เป็น พี อาร์ หรือเป็น Permanent Resident นะคะ โดยการสปอนเซอร์จากรัฐบาลกลางนะคะ Federal Government นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมีการสปอนเซอร์นะคะจากรัฐต่างๆ ทั่วประเทศออสเตรเลียที่เรียกว่า Skill Work Regional Visa นะคะ แล้วก็ยังจะมีวีซ่าตัวอื่นอีกนะคะ ที่พี่ๆเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอมาทำงานในประเทศออสเตรเลียได้ การสปอนเซอร์นะคะจากนายจ้างของประเทศออสเตรเลียนะคะที่เรียกว่า temporary work visa นะคะ ถ้าคุณสมบัตินะคะตรงตามที่นายจ้างแล้วก็รัฐบาลของประเทศออสเตรเลียกำหนดนะคะ ในวีซ่านะคะที่จูนได้กล่าวไปข้างต้นนี้นะคะ พี่ๆเนี่ยสามารถที่จะยื่นขอนะคะมาจากประเทศไทยนะคะหรือที่เราเรียกกันว่า offshore นะคะ offshore คืออะไร offshore นะคะก็คือการที่พี่ๆเนี่ยนะคะอยู่อาศัยนะคะที่ประเทศไทยนะหรือนอกประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะคะแล้วก็ยื่นขอวีซ่ามานะคะ เราเรียกว่าแบบ offshore นะคะแต่ถ้าเรานะคะอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะคะแล้วก็ยื่นขอวีซ่าของประเทศออสเตรเลียในขณะที่เราอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียเนี่ย เขาเรียกว่ายื่นขอแบบ onshore นั่นเองค่ะค่ะถ้าพี่ๆนะคะสนใจนะคะมองหาลู่ทางการทำงานในต่างประเทศนะคะจูนขอแนะนำเลยค่ะว่าให้กดติดตามช่อง ALP Not Journey นะคะแล้วที่สำคัญนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาจูนอัปโหลดคลิปใหม่ๆค่ะค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะค่ะก็อย่างที่พี่ๆทุกคนนะคะได้ทราบว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยได้ขาดแคลนนะคะแรงงานเนี่ยอย่างมากนะคะก็สะสมมาตั้งแต่หลายปีแล้วนะคะแต่ว่าพอหลังจากเกิดเหตุการณ์โควิดนะคะก็ยิ่งทำให้นะคะขาดแคลนแรงงานอย่างมากๆในประวัติการตั้งแต่จูนได้มาอยู่ประเทศออสเตรเลียเลยก็ว่าได้นะคะส่งผลให้ทางธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยนะคะก็ ถึงขนาดที่ต้องปิดนะคะการทำการลงนะคะเพราะว่าขาดแคลนแรงงานไม่สามารถมีพนักงานมาทำงานให้ได้นะคะก็ทำให้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะที่มีชื่อว่าท่านแอนโทนี อัลบานิสนะคะท่านก็เพิ่งได้รับการดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ คนใหม่นะคะของประเทศออสเตรเลียเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก็ได้มีการประชุมนะคะที่รัฐสภานะคะกรุงแคนเบราเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียนะคะก็ร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการแก้ปัญหาทางด้านแรงงานเพื่อที่จะมาสนับสนุนนะคะภาคเศรษฐกิจต่างๆในประเทศออสเตรเลียนะคะ และหลังจากที่ได้มีการลงมตินะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มีการประกาศนะคะอัปเดตออกมานะคะจาก Home Affairs Minister นะคะหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านแคลร์โอนิลนะคะท่านก็ได้มาประกาศนะคะบอกเลยนะคะว่าปีนี้นะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจนกระทั่งถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็จะมีการปรับนะคะเพิ่มแรงงานนะคะจาก หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะคะก็ปรับขยายขึ้นเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน คนในปีนี้นะคะก็เราเรียกว่า financial year นะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าการที่รัฐบาลนะคะเขาปรับโครงสร้างนะคะปรับเพิ่มแรงงานเนี่ยอีก สามหมื่นห้าพัน คนเขาก็จะเน้นบุคลากรนะคะทางด้านสาธารณสุขนะคะไม่ว่าจะเป็นแพทย์หมอพยาบาลนะคะพยาบาลเนี่ยในทุกๆสาขาวิชาชีพเลยนะคะนอกจากนี้นะคะเขาก็ต้องการอาชีพทางด้านช่างแล้วก็วิศวกรวิศวกรรมในทุกๆสาขานะคะซึ่งท่านแคลร์ Home Affairs Minister นะคะหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะเขาก็ต้องการนะคะเปลี่ยนเป้าหมายนะคะแรงงานที่เข้ามาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียในแบบระยะสั้นๆในแบบ short term นะก็เปลี่ยนไปแบบระยะยาวซึ่งสามารถที่จะย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศออสเตรเลียแบบถาวรนั่นหมายความว่าเส้นทางสู่สัญชาติออสเตรเลียนั่นเองค่ะและแน่นอนค่ะว่าการเพิ่มจำนวนอัตราแรงงานนะคะเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน คนนะคะที่จะเข้ามาทำงานเนี่ยให้กับประเทศออสเตรเลียเนี่ยทั้งในแบบชั่วคราวหรือแบบถาวรนะคะที่เพิ่มขึ้นในปีนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องส่งผลต่อการพิจารณาวีซ่านะคะซึ่งพี่ๆอาจจะได้รับทราบว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยเวลาจะยื่นขอวีซ่าของประเทศออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนักเรียนนะคะหรือเป็น work visa ต่างๆเนี่ยใช้เวลาพิจารณายาวนานมากๆนะคะบางคนเนี่ยรอเกือบปีนะหรือพี่ๆบางท่านเนี่ยก็ถือ bridging visa นะคะรอเกือบสองปีวีซ่าถึงจะ approve ออกมานะคะในส่วนนี้เนี่ยทางรัฐบาลออสเตรเลียนะคะก็ได้เตรียมการรับมือนะคะท่านแอนดรูว์ กริลส์นะคะท่านก็เป็น Immigration Minister นะคะรัฐมนตรีตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยท่านก็ได้วางแผนไว้ว่าท่านนะคะก็จะทุ่มงบประมาณนะคะจำนวน สามสิบหก ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะเพื่อที่จะนะคะจ้างพนักงานนะคะอีกห้าร้อยคนในระยะเวลาเก้าเดือนเนี่ยนะคะเพื่อจะเร่งนะคะพิจารณาวีซ่าที่คงค้างถึง เก้าแสน ฉบับนะคะโอ้ถ้าตีมูลค่าเป็นเงินบาทไทยนี่ก็ตกประมาณสัก แปดร้อยหกสิบหก ล้านบาทไทยได้นะคะ ต้องขอบอกพี่ๆอย่างนี้นะคะว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะคะที่เขาทุ่มงบแบบ สามสิบหก ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะเพื่อจ้างพนักงานมาพิจารณาวีซ่าเพิ่มเติมอีก เก้า เดือนข้างหน้าเนี่ยก็เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งนะคะของประเทศออสเตรเลียก็มาจากการที่มีนักเรียน International Student Visa นะคะต่างๆเนี่ยเข้ามาเรียนนะเข้ามาทำงาน Work Visa นะคะหรือว่าเข้ามาท่องเที่ยวนะส่วนนี้ก็เป็นอีกรายได้สำคัญนะคะที่สร้าง เงินมหาศาลให้กับประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ รัฐบาลออสเตรเลียเขาก็ได้บอกออกมานะคะว่าเขาเนี่ยนะคะจะให้นะคะความสำคัญกับทักษะแรงงานนะคะ สี่สิบสี่ อาชีพนะคะที่ต้องการนะคะมากๆ แล้วเขาก็จะให้โอกาสที่จะพิจารณาวีซ่าในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะก็จะมีทั้งหมด สี่สิบสี่ อาชีพนะคะใน ห้าร้อย สาขาอาชีพนะคะสำหรับ สี่สิบสี่ อาชีพนะคะที่ทางรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญเนี่ยนะคะจูนก็จะแปะไว้ใต้ description นะคะพี่ๆสามารถเข้าไปดูกันได้นะคะค่ะค่ะและจากข้อมูลข้างต้นนะคะที่จูนได้มาแชร์และอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบนะคะเกี่ยวกับการปรับย้ายถิ่นฐานของประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็เพื่อที่จะให้พี่ๆนะคะได้สามารถวางแผนนะคะลู่ทางโอกาสที่จะมาทำงานในต่างประเทศรวมถึงประเทศออสเตรเลียด้วย และที่สำคัญนะคะจูนก็อยากที่จะให้เป็นประโยชน์กับน้องๆ ลูกหรือหลานของพี่ๆนะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนะจะได้รู้ลู่ทางตลาดแรงงานนะคะว่าอาชีพไหนสาขาไหนที่เรียนแล้วเนี่ยจะสามารถที่จะมาทำงานนะคะในต่างประเทศได้ไม่ยากนะคะที่สำคัญอย่าลืมนะคะหมั่นฝึกภาษาอังกฤษไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นฝึกออนไลน์นะหรือว่าฝึกท่องคำศัพท์ในทุกๆวันอันนี้ก็มีส่วนช่วยที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเราดีขึ้นได้ในทุกๆวันนั่นเองค่ะและในสัปดาห์หน้านะคะ จูนก็จะมาแชร์นะคะ รัฐต่างๆของประเทศออสเตรเลียที่เขาจะสปอนเซอร์นะคะ แรงงานมาทำงานในแบบถาวรแล้วก็ในแบบ ห้า ปีนะคะ ให้ทุกคนได้ทราบอาชีพนะคะ ไหนที่มีโอกาสสูงนะคะ รวมถึงคะแนนต่างๆ เงื่อนไขต่างๆ จะมาแชร์ให้หมดนะคะ เจาะเป็นทีละรัฐรัฐของประเทศออสเตรเลียกันเลย และสุดท้ายนี้นะคะ พี่ๆทุกคนสามารถสนับสนุนช่องของจูนได้นะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง ALP Not Journey ค่ะ จะได้เป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับจูน แล้วก็ครอบครัว ALP Not Journey นะคะ ได้ทำคลิปดีๆนะคะลู่ทางโอกาสในทำงานมาแชร์ให้กับพี่ๆทุกคนต่อไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ จูนขอเป็นกำลังใจให้พี่ทุกคนสู้ๆต่อไปในทุกวันนะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เจอดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ